ลุงจอร์จเนี่ย
เดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวอุตส่าห์มาดักรอตั้งนาน
ฮัลโหล
ซอยเก้า
กูจะสู้สุดแรงกล้า
ไปไป
เพื่อนพี่น้องกูต้องอยู่รอด กูจะสู้มันให้ถึง ชีวิต มันต้องเลือดแรงเลือด สู้ไป ฆ่ามัน
น้ำลาย
จมูกเลยอ่ะ
อ่าบอกว่าไง
เอาแล้วลุงออกมาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เหม็น
ลุงแล้ว
เห็นเห็นทุกคนไหมเนี่ยหนึ่งสอง
รักใครรักจริง
หนึ่งสอง
ไม่เคยพูดเล่น
สามสี่ห้า
สู้ไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
พอดีเขาตื่นกันหมด
ตองหลับแล้วมั้ง อ้าวนี่เพิ่งมาปีแรกเหรอ
เดี๋ยว
ปีที่แล้วไม่ได้มาเหรอ
ไม่ใช่หมู่บ้านเรา
บ้านไหนบ้านไหน เดี๋ยวซุ้มเจ้าบ้านไหน
Where you from?
เฮ้ย where you from?
พี่กล้วยทำไมพี่กล้วยไม่ไปกินกล้วยไม่ไปเมื่อกี้ไอสัตว์เนี่ยขอเพลงภาษาอังกฤษกูด้วย
มีหัวบ้านกันเมื่อไหร่วะ
บ้านตั้งนานแล้วไม่รู้เลย
ไม่บ้านได้ไงกินเบียร์กันหมดเป็นประมาณ
ยุก
สามลังมั้ง
ฮึบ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  เฮ้
นักเลงนี่หว่า
แกงหลวง
หมาเห่าพี่หมาเห่าอ่ะ
ฮ่าฮ่า
สัตว์ยิงไอ้เหี้ย
จุกรู
เสียจากการดาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น ลมพัดโชย
ฮึบฮึบฮึบ
คุยร้องเล่น กระเดาเย็นเย็นอืมสุดเจียว
กระเดาตอนเย็นโคตรฟิน ฮึบฮึบ
อันนี้มันเหรอเพื่อน เฮ้ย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 
มึงว่าพี่จอนมา มันเมื่อไหร่
มันมามัน
เหมือนไปงานไอ้เนี่ยงานบวช
ฮึบฮึบฮึบ
มันลงเนินเนาะเลยเร็วใช่ใช่แต่ตอนขับ อันนี้ไม่ได้สงกรานต์กันปะเนี่ย ไม่ได้สงกรานต์เลย
เหนื่อยไอ้เหี้ย
ไม่เมาตาเหรอพี่เฮ้ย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 
จะได้พูดไปไม่ได้มา
เขายังไม่เปลี่ยนชุดเลยลูก
แม่น้ำแบบ
พี่กล้วยระวัง
เอาตัง Hello you How are you
สวัสดีครับพยาน
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับลุงก่อน
ทำไมไม่ทุกคนนู่ทุกคนทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
นี่แกสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
อย่าจำสิ่งที่ไม่ดีนะลูก จำแต่สิ่งดีๆนะลูก
ระวังระวังตกนะลูก
ตองระวังลื่น
ไม่นะไม่นะมาก่อนถ่ายรูปไปมานี่
เอาตรงไหนตรงไหนถ่ายรูปตรงไหน
เอาผู้ไป background ไหมเอาผู้ไป background ไหม
อะไรนะ
ผู้ไป
ไฟใช่ไหม
ไป background
ต้องไปข้างล่าง
ต้องข้างล่างต้องข้างล่างนะอันนี้
ไม่อยู่บอกมาเลย
ให้ลุงมาเล่น
ทุกคนทุกคนมากล้องแล้ว กล้องหน่อย
สี่ล้าน
ได้จุดพลุก่อนไหม
<laughs>
เอาไปเข้ามาเร็วขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ตองตองไปอยู่ข้างหน้าไอเจไปอยู่ข้างหน้าลูกเด็กๆไปอยู่ข้างหน้า
เสียงไหม
เร็วเร็วเด็กๆไปอยู่ข้างหน้าเร็ว
ป๊าป๊าสองบอยลุงบอยกับ
เอาเอาเอาตองไปอยู่ข้างหน้าเอาตองเอาตองไปอยู่ข้างหน้าเร็วไอเจไปอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเห็นเหรอ
โอเคโอเคเห็นก็เห็นอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห ปัดช่อ
ไหนวะน่ะ กัดอ่ะอันนี้กระทงอะไรอะลูก กระทงผักเหรอ
กระกระทงนี้น่าจะเผ็ดแซ่บน่าดูเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอ่ะ
ตรงกลางไม่น่าดังนะ
นะ
ตรงนี้ไม่น่าดังสุดแล้ว
แต่ว่าหนูเอาแบบไม่มีเสียงนะ
โอ้โหบรรยากาศน่าตกปลามากเลยอ่ะเมีย
แต่ปลาไม่ได้เหลือครับมีแต่คนมาทุกวันเลยผมเห็นตรงนี้
<laughs>
คนมาตก
โอ้ขับเร็วมาก
บรรยากาศน่าแบบเอาชีวิตมานั่งมากเลยใช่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 
ก่อไฟปิ้งเนี่ย
ใช่นี่แหละใช่ นี่คือบรรยากาศเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วัดวัดวัด
ปลา ปลา ไม่ใช่เห็นปลาเห็นปลาเห็นปลา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นปลา
เฮ้ยนึกว่าปลาช่อน
เดี๋ยวปลาอะไรนะปลาพิก้า ปลาพิก้า
โอ้ยไม่ต้องเล่นหรอก
เอาเอาจริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก็ดิเดี๋ยวเรากระทงกันดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเรากระทงกันดี
แกล้งแบบไปดึงกระทงออก
อ่า เอาจริงอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พี่ไม่ปิดกล้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอเจดูลุงอภิดูแลด้วยดูแลด้วยดูแลด้วย
ไปดูเพื่อน
เออดูแลดูแลดูไอ้บิ๊กด้วย
ว่าแล้วเล่นนะห่วงนะ
เอามาก่อน นี่นี่เลย
จด เอา ไปใช้อยู่ไหนอ่ะ
ไฟเช็คไม่มีใครดูบุหรี่สักคนอ๋อนี่มีแล้วมีแล้วมีแล้วมีเจ้าภาพแล้ว
เย้
ไหนเราใครทำก็ดูอ่ะปวดท้องด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อกันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เทียนพรรษาหรืออะไรวะเนี่ย ฮะเดี๋ยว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 ใจเย็นดิใจเย็นโอ้ไอไอไอนี่เด็กเก็บกระทงอันนี้เด็กเก็บกระทงเด็กเก็บกระทงครบนาทีแล้ว เด็กเก็บกระทง เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอแบงค์พันใส่กระทงด้วยนะครับ
ได้ครับ
ขอแบงค์พันใส่กระทงด้วยนะครับ
คนละพันนะครับ
ขอแบงค์พันใส่กระทงด้วยครับ
หนูลอยคนเดียวนะไม่ต้องมากับหนู
ใส่นิดหน่อย
เด็ก เด็กเก็บกระทง
เดี๋ยวค่อยจุด
เด็กเก็บกระทงพร้อมแล้วครับ เด็กเด็กเก็บ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันสงกรานต์ใช่ไหม
เอาดับอีกแล้ว
ไฟดับอย่าทำ
โอเค เอาเอาทูมาเอาทูมาอุ้ย เอาทูมา
ฟังแล้ว ฟังแล้วเสียสลังมากเลย
ขอขอใส่เทียนป้าป้าต้องไป
ของเสร็จแล้วเนี่ย
พอแล้วเนี่ยเอาของตัวเองเอาไปต่อไป
จิ้มก่อนจับดี
เออ
โอเค
เองไปเป่า
ได้เลยได้เลยได้เลย
เป่าอันนี้ให้ก่อน
Happy birthday
to you
ไม่ดับเป่าไม่ดับเป่าให้แม่ก่อน
อ่ะของพี่ฮาเหรอของพี่ฮาอ่ะ
เป่าทูบก่อนเป่าทูบ
อ่ะของพี่ฮายังไม่ต่อของพี่ฮายังไม่ต่อเลย
เอาเดี๋ยวว่าเป่าทูบ
เอาขยับมาขยับมาทางนี้
พี่ฮาต่อก่อนพี่ฮาต่อก่อน
กล้วยมาพี่พามาทางนี้กล้วยขยับมาเร็วให้
เดี๋ยวให้พี่ฮาต่อก่อน
ให้บ้านอื่นลอยด้วยมาเร็ว
เอ้ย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 ถามงดถามงด
อ่ะพร้อมยังพี่ดีเจไม่ถูกหรอกไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไร เอเจเอเจเอเจมีรูปมีทูบไหมโอ้โห เด็กเด็กเก็บกระทงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว แว่นหาย
เฮ้ย เด็กเก็บกระทงไปแล้วครับนี่ไงไม่ใช่
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ย
เด็กเก็บกระทงไปแล้วครับ
เท้าอาพาถือให้แม่ก่อนเท้า
มามามา
อยู่ตรงนี้
ป้าเอาไป
มันไม่ไป
ก็เก็บโทรศัพท์หน่อยอยู่ในอยู่ตรงในหำเนี่ย
เก็บแล้วเก็บหมด
เอ้ยนี่นี่เออ เก็บให้หน่อยมันไม่มีเคสด้วย
พี่เอาแว่นไปไม่ใช่ว่าดึงเมียลงไปนะเมียไม่ลง
มามามามียา หมูเด้งหมูเด้งเต้นให้ดูหน่อยหมูเด้งหมูเด้ง
ก็หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้ง
แล้วทำไมได้ของผมดิ
โอเค
เออว่าทำไมเห็นชื่ออยู่
เร็วๆบัวบัว
อ่ะขอมาหนึ่ง
อย่ามาแกล้ง
ไม่ไม่ไม่ลอยเลยไม่ลอยเลย
ไม่
เอาคนคนละคนละทงเหรอ
เออ สามอันของเราเท้าเท้ามาเอากล้วยมานี่ก่อนกล้วยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 แบงค์พันอยู่ไหนแบงค์พันกระทงไหน
ไม่ต้อง ข้างล่างไม่มีเซเว่น
แบงค์พันอยู่กระทงไหนครับ
ข้างล่างไม่มีเซเว่นไม่ต้อง
พี่ก็ว่าน่าจะเอียงของพี่อ่ะ
เอียง
เพราะว่าพี่บอยตัดไม่ดีอ่ะ
เอาตามมานี่กัน
โทษโทษคนตัดด้วย โอ้โอ้โอ้
หายแล้วเดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้
คือตัดไม่ดีอ่ะมันก็เลย
ลุงไม่มีค่ะ
ไม่ดี
ถ่ายหนูได้ไหม
บอยเอียงเอียง
เดี๋ยว
เอียง
อันอันนี้คือเท่าไหร่
มันยาวไปมันยาวไป
ไม่ได้ลงตัดคุณถ่ายรูปให้
อ่าเห็นไหม วัดโช ปัดโช
ทูบช่วยชีวิตอ่ะดิ
เขาเขาเรียกอะไรนะเอียงซ้ายไม่ยายแล้วนะ
เปล่าอันนี้คือคู่ชีวิตเลยพี่
ตายแล้ว
โอ้อันนี้คือลุ่มลุ่มดอนดอนคืออะไรวะเนี่ย
คุณไอเดี๋ยวรอปลาเขียวด้วยพี่บอยพี่บอยรอปลาเขียวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยปัดโท ปัดโทคู่ชีวิตกู ปัดโทลุ่มลุ่มดอนดอนคืออะไร
จอดจอดดูนี่จอดดูกระทงก่อน
ครับ
ลุงจอดดูกระทง
เราจะ ขอให้
มาถ่ายรูปเร็วๆลุงจอดจะถ่ายให้
เล่นฟุตขอให้
กระทงเรานั่นแหละ
วันอังคารนี้ชนะ สามศูนย์
เอาแล้วเทียนไปไหน
เทียนถ่ายแล้ว
ขอให้สอบติดมหาลัย
อ้วนลอยแล้วอ้วนอ้วนลอย
ไอ้เหี้ยแม่งแจ๋วอ่ะแล้วตั้งเลย ตั้งเลย
เฮ้ยกระทงหนูไปแล้วกระทงหนูไปแล้ว
เออเทียนไปไหน
จุดไม่ได้ลุงกระทงไม่ลอย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอเอ
จุดแล้ว
ไม่ลอยไปแล้วลอยแล้ว
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้
เจ๊หนูขอไฟแช็กหน่อย
มึงอธิษฐานรักกันเนี่ย
พี่ครับ
แบงค์เดี๋ยวแบงค์แบงค์แบงค์พันอยู่กระทงไหนถามดิ
พี่พี่ซีเจครับผมขอยี่สิบบาทด้วยครับพี่ พี่ครับผมหนาวจนไข่เปียกหมดแล้วพี่ พี่พี่ดีเจครับ มีแสงด้วย
วันวันมาเร็วเร็วมาลอยเร็ววัน วันลอยเร็ว
เจอยู่ไม่นิ่ง
เอ้าเว้ย อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ไม่เบิดแล้ว
ไม่ใช่น้องน้องเป่า
เจ๊เป่าเจ๊เป่า
ไม่ใช่มึง
เอามา
เหี้ย
ต้องยาเดี๋ยวป๊าป๊า
อธิษฐานดีๆบิ๊กอธิษฐานดีๆ
วันเอามา
อธิษฐานดี
วันลุงจอร์จบอกเอามาใหม่ไปเอามา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ของใครวะน่ะวันไปเอามาหนูยังไม่ได้อธิษฐาน
เหลืออะไรแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปเอามาเร็วๆวิ่ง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  เอาเพื่อนเข้ามาของคุณ
ๆบิ๊กเอานี่
โอ้โห
บอกว่าให้เอามามึงไม่เอามาอ้วน
โห
เออ ช่วยกันไหว้ผัวเมียช่วยกันทำมาหากิน
อ้าว
บอยเทียนดับไหม
มีมีมีแบงค์พันไหมมีแบงค์พันไหม
อ้าว ไม่รู้เพชรตาไปไหนแล้ว
รักกันเยอะๆคู่มึงไงไอสัตว์ เหี้ย
ความในใจมาเฉย
รักกันเยอะไอสัตว์รักกันเยอะพวกมึงอ่ะ
เหี้ยไม่ไหว
เหี้ย
อะไรอะอะไร
ความในใจมาเฉย
ระวังระวังระวังบาดระวังเสี้ยนน
เอาไหน
ไม่เดี๋ยวขึ้นยังไงก่อน
เอาตรงตะแคงตะแคงตะแคง
อ่ะ มึงเคยเจอ ช็อก feel ไหมเคยเจอไหม เคยเจอไหม
ช็อกฟิว
ช็อก feel อ่ะ
ไอเจเอาไหมลูกเอาไหมคะ มันไม่เจ็บลูกมันไม่เจ็บถือได้ถือได้เลยค่ะไม่เป็นไรอันนั้นน่ะป๊อปแป๊ะเจ็บก่อนด้วย
ไม่เจ็บลูกเอเจถือได้ค่ะ
ไหนลูก เฮ้ยหนูลูกหนูเล่นได้ไงเนี่ยมันร้อน เฮ้ย โอ้โอ้
เดี๋ยว ลุงจอร์ดหลานไม่กล้าจับเลย
ไม่ใช่หลานนะแม่ ตกใจ
เออ
บอยระวังด้วย
เออรักกันเยอะๆพวกมึงรักกันเยอะๆสัตว์ กูจะปวดหัวพวกมึงสองคนเลยไอ้เหี้ย
พี่เจรอพี่เจพี่เจเรามาลูกขึ้นไม่ได้เลย
โอ้ยขึ้นไม่ได้ก็บ้าแล้ว รอด
เอ้า บอกว่าอย่าแกล้งไง
เกือบเกือบเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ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 เดี๋ยวเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างข้างนั้นแปดร้อยนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยรถรถพี่พี่แกสาวเนี่ย
อ่าสนุกจังเลยสนุกจังเลยมาเล่นกันนะมาเล่นกันนะมาเล่นกันนะ
รองเท้าหาย
ไอ้เหี้ยแม่เป็นห่วงรองเท้าเป็นห่วงรถแม่เป็นห่วงโทรศัพท์เป็นห่วงรองเท้า
เย้ ฝั่งนี้รอดแล้ว เย้อ่าฮะ
อันนี้อาปอยซื้อมาอะไรสามสิบบาทใช่ไหมเนี่ย โอ้หกสิบห้าบาทเลยเหรอ
มาเล่นกันนะ
อ๋อ ทำไมมันโกงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ถึง
เฮ้ยทีแม่กำลังจะมา
เปียก
เป็นไร
มันเปียกกันเลย
เออถือไปก่อน
คนบ้าน้ำไม่อาบน้ำไม่อาบเล่นน้ำเฉยเลย
โอ้ยเดี๋ยว
ไปแซง
กระทงอ่ะ
ไปแซง
ดูเลย ดูมันก้าวอะไร เดี๋ยวกลัวอะไร
ใจใจ
เดี๋ยวกลัวอะไร ไอ้
เนี่ยไอ้ไอ้พวกน้ำไม่อาบ ไอ้พวกสกปรกโสโครก
โอ้ตายแล้วพระแม่คงคาไม่ต้องเลยพี่จ้าอย่าพระแม่คงคาบวชให้อภัยไม่เอา
ป่วยอยู่เนี่ย
เบ๊กพี่จ้าบอกฝั่งนี้ก็มีนะ
ฝั่งนี้แม่งเจ๋วกว่าวะ
<laughs>
ไอ้ฝั่งนี้เจ๋วกว่าวะ
อันนี้น่าจะหน้าขาวยันเช้าอ่ะ
เฮ้ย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 
เจไม่ต้องกลัวลูกไฟเย็นลูกไม่ต้องกลัวเลย อืม อ่าหนูลองจับดูลูก กูหลอกเด็กได้ด้วย
เออ อองตองใจเย็นลูกลุงจอนหลอก
ป๋าหลอกหลานกลัว ไม่ได้จอที่สุดเลยตอนนี้
อืม
ฮะ ไม่ต้องกลัว ไอเนี่ยป่วยอ่ะมันจะหนัก
ใช่ใช่ใช่
เออเท้าอ่ะป่วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่อยากเล่นไม่ไหวแล้วเย็น
อ๋อหลานป่วย
เฮ้ยนี่เนี่ยหนูดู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 เจดูเจดูเจดู
หลานป่วยอยู่
เฉย เย็นจัง เย็นจังเดี๋ยวไอ้บิ๊กแม่งพลาดนะเนี่ยที่เอากูลงเนี่ย ไอ้บิ๊กพลาดนะ
พี่พีเอาเสื้อหนูมาเอาเสื้อหนูมา
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กพลาดนะที่กูลงอ่ะเพราะที่เหลือเนี่ยต้องลงหมด ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไฟไฟเขาพี่จะลงไฟลงไฟ จ้าโอ้ย
เฮ้ย
ไฟช็อตไฟช็อต
ไฟตูด
ได้เลย
ลงไปอีก
ได้เลย
ประสูติ
ไม่เดี๋ยวลงไป
ประวัติศาสตร์อนาคต
เดี๋ยวก็ลงไปอีกแล้ว
ไม่เอาไม่ใกล้หรอกไม่ใกล้หรอกไม่ใกล้
ไม่ไกลหลุมช่วยด้วย
ก้อยก้อยถอยแล้วก้อยถอยถอยแล้ว
พี่หัวใจเจเต้นตุบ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 เลย
ไอ้เจหัวใจจะเต้นออกมาข้างนอกแล้วลูก
ผมไม่ไม่คิดว่ามันจะตื้นขนาดนี้คือว่ามันตื้นเอาลุงขึ้นก่อน ขึ้นมา เร็ว
เออไม่ใช่ไม่ไม่ขึ้น
เอาแว่นโอ้ยโอ้โหแว่นตาลุงอ่ะเอาหมดแล้ว ไม่เป็นไรลุงผัวหนูทำลุงใช่ไหมแต่หนูเอาลุงขึ้นรถขึ้นขึ้นอะไรวะ ขึ้นมา
ไม่เล่นเลยเด้อ
เจอขึ้นมา พี่
ไอ้หน้าตกปรากฏว่าตรงเนี้ยคนละบอย
โทรศัพท์พ่อทำไม
อย่าให้รู้นะว่าใครถีบ
น้ำอะไรนะ
ได้น้ำไหลนะตกปรากฏมาก
นั่งได้ทั้งคืนเลยอย่างเงี้ย
หน้าตกปรากฏมากเลย ที่รักที่รักเอารองเท้าเก็บหน่อยครับ
ฮะ
ข้างล่างมันเป็นไฟ
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวปรากฏ
คือนั่งได้ทั้งคืนอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ปลา
เดี๋ยวปรากฏเลย
ปลาไม่กินไม่เป็นไรนั่งได้ทั้งคืน
ไม่ช่วยดึงลงมา
ไอเนี่ยเดี๋ยวปรากฏเลย
ไม่ช่วยดึงลงมา
ได้แล้วยอดพอละโอเคละได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอละ พอละพอละ
จัดน้องจะดึง ให้น้องดึงหน่อย
เยี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา น้องน้องบอกว่าจะเอาลุงขึ้นน้องบอกว่าจะเอาลุงขึ้น
พี่จัด
ลุงลุงขึ้นมาลุงลงมา
ลงขึ้นมา
อะไรลุงจอยขึ้นมา ไม่
แล้ว
ไอ้นายเอาขึ้นไอ้น้องขึ้น
เออทั้งคู่แหละ
ไม่
แล้วมามา
กูรักพี่เหมือนกันแต่ลุงจอร์จมาเร็ว ลุงจอร์จมา
พี่ พี่ครับพี่ครับผมขอแบงค์ได้ไหมพี่ผมไม่ขอเหรียญ
พี่จัด
พี่ครับผมขอแบงค์ผมขอแบงค์ได้ไหม
พี่ขอมือน้องหน่อยน้องอย่าดึง
ลุงจอร์จมาเร็ว
น้องน้องน้องจะเอาขึ้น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 
อยากเล่นได้ด้วย
จุ๊บ เดี๋ยวกูไม่เล่นกับมึงหรอก
ยายา
อ้าวเฮ้ยมองคุยเลยอะ มองคุยเลย ไหวเปล่าไอ้เหี้ยไหวไม่นอนสัตว์ ไหวเปล่า
เดี๋ยวใครวะ ใครบอกเดี๋ยวลุงบอกให้ใครไปนอนวะ น่าจะบอกตัวเองวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้เยี่ยวแล้วลุงขอขี้แป๊บนึง
ไอ้เบสมึงระวังขี้
พี่เจพี่ครับพี่ผมขอแบงค์ได้ไหมผมขอเหรียญแล้วผมงงยากพี่ ผมขอเหรียญเนี่ยผมขอแบงค์นะพี่
อะไรนะคะ
พ่อเปียก
ไม่ได้เปียก
พ่อพ่อลง
เขาแค่เหงื่อออกเฉย
รบกวนผมขอแบงค์พี่เนี่ยเปียกก็เปียกหนาวก็หนาวเนี่ยผมได้เหรียญน่ะผมต้องงมมาพี่
เปิดคลิปจะรับท่านผู้ชมหน่อยครับ
รอพอถึงขั้น
อยากอยากเล่นน้ำอ่ะ
เดี๋ยว
รอพอ
อยากเล่นน้
เฮ้ยอย่าทำตัวเป็นตุ๊ดดิ
พวกพี่ในใจสามมากเลยนะ
เอาเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชาย
ำโอ้อยากเล่นน้ำอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็เปิดตัวเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เปิดตัวเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เปิดตัวให้ถูกลูก
พวกพี่ต้องใส่นะ
โอ้ย
ห้าบาทสิบบาทก็
เฮ้ยอะไรวะ
ใส่ลูกหน่อยเร็ว
ไม่ราคานะ เวลาพวกพี่เนี่ย
อยู่ในน้ำไปแล้ว
เก้าบาทไม่รู้อยู่ไหน
โอ้ยพี่บิ๊กแว่นแว่นแว่นหล่นแล้วหยิบแว่นก่อนบักว่านหยิบแว่น
โอ้ยขนาดเนี้ยเล่นน้
ดำดำดำน้ำลืมตาลงไป
ำขนาดเนี้ยเล่นน้ำได้ไหม
นั่นแหละอยู่ตรงลูกจอนั่นแหละ
เตรียมตัว
พลาสติกด้วยเฮีย
ไอ้
เรื่องเรื่องพลาสติกมันจะไม่หลอกมันจะไม่จมไง
<laughs> อาจัก ได้เฉยอ่ะมุกนี้ได้เฉย
เต็มเต็ม
เฮ้ยปลาเราปลาเรามาไม่มันไม่เคยดำนะ
อ้วนอ้วนดูสภาพแล้วเราเอาชุดมาไหม
<laughs> ไม่เป็นไร ชุดอยู่บ้านเยอะแยะ
ไปเยอะเดี๋ยวแม่งร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 อีกเทคหนึ่งเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ใครแกล้งน้องกูวะ สัตว์เอ้ย
ขอขออีกเทคหนึ่งเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ใคร ทรายเลยอะพี่
มาขึ้นมา
ตรงนี้ลึกอ่ะ
พี่เจ ดึงมือพี่ก้อยหน่อย
เฮ้ยรองเท้าผม
เฮ้ย อะไรวะหายกันหมดเลย เดี๋ยวรับน้องหน่อย
โอ้ผู้สาวน้ำมา
ได้อาบน้ำใจอยาก
ขอขอบุญมาแล้ว
พี่ ดึงผมหน่อย ดึงผมหน่อย
เดี๋ยว
พี่บิ๊กอย่าเล่นดีๆจับได้แล้วไม่ไหวแล้ว
พี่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 
ยากยาก
อยากเล่นนะไม่บอกไม่เล่นเล่นกับเขาไหม
ไอ้ทางขึ้นง่ายๆมึงก็ไม่ขึ้นอ่ะ ดินเนี่ย มันขึ้นทางดินเนี่ย ไอ้ตรงดินเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นมึงไม่ขึ้นทางปูนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นเลนเลย
ไอ้เนี่ยปูนไอ้เนี่ยดินมันขึ้นทางดินนี่ ดินเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเออขึ้นทางดินนี่ ดินนี่มาขึ้นทางดินนี่เออ สักทีไหม ฮะ
เฮ้ยไปไปว่ะ ไปถูกไปว่ะ
ลุงจอร์จโอ๊ย ขอบคุณแมลง
มึงตายมึงจะอยู่เลยสัตว์จะอยู่
แล้วไม่เอาแล้วบุมแมลงไม่เอา
มาเลย
เร็วเร็วเร็วดิ จอร์จอ่ะ ไม่ต้องมาใกล้เลยตอนเนี้ย อ่ะแล้วนะ
เจ๊ไปนู่นเอาเซเว่นพ่อเอาเซเว่นพ่อ
ไอเจมาตรงนี้เอาตองเอาตอง
เอาไง
ไอเจมา
เอาวิดีโอวิดีโอจะเข้าไปทำมุมแรงเอา เห็นไหมเนี่ย
ทำท่าทำท่าเด้งตูด
เห็นไหมเนี่ยเห็นเหรอ
เออทำยังไง ไอ้ดูไอเจเป็นตัวอย่าง เอาตองไปเอาไอเจไป
เอเจดูลูก
อ่ะไอพี่เจไป
เอายังเอายังเอายังเฮ้ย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 
ปวดหัวแล้วเนี่ยไอ้เดียวเดียวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยปวดหัวไป ไม่ด่าไม่ด่าในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
วุ่นวายหน่อยนะคะ
ด่าไม่ใช่หมู่บ้านพี่
เดี๋ยว
วันเดียววันเดียวนะ สีชมพูหายไปแล้วสีชมพูหายไปแล้ว
เอาแม่
มาเขาเลยค่ะ
หนูลูกเธออยากเดินไปเดิน
มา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 เดินเดินมาแล้ว
ลืมกล้องไหมคะพี่
เข้าไปดู
เขาดูเหรอ
นั่นละ เฮ้ยเราขามันขาอัจฉริยะ
ไปจิบต่อที่บ้าน อันน้
เมาไม่เมานี่หนุ่มร้องเพลงอ่ะ
ำไม่มีเนื้อด้วย
พอกันไอ้สัตว์แต่ไอ้หนุ่มกับตะกิดพอกันไอ้สัตว์ร้องเพลง
ไม่สนใจเนื้อไม่สนใจคีย์ด้วยครับพอดี
ร้องไม่เลยสนใจ พอกันไอ้เหี้ย
ผมโทรไปพี่แหม่มรับ พี่แหม่มว่าสวัสดีค่ะแบบไม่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 รู้ว่าแกเมมเบอร์ผมไหมหรือเปล่านะแต่แกบอกว่าแจ็คเป็นไงผมผมผมจำเสียงได้ใช่ไหม บอก พี่แหม่มพี่กิตถึงบ้านนานแล้วใช่ไหมครับถึงนานแล้วครับโอเคครับพี่ผมโทรไม่ใช่เฉยว่าถึงนานหรือยังพอดีคุยกันมาแล้วว่าถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วย
เก็บทงเหี้ย